ตอนที่ ยี่สิบแปด รวดเร็วและเงียบกริบ คนพวกนั้นอาจจะปฏิเสธไม่ให้เขาไปด้วยแต่ห้ามไม่ให้เขาไปเองไม่ได้พรหมจัดแจงซื้อตั๋วด้วยเงินของตัวเอง เหลือเที่ยวบินเดียวเท่านั้นที่บินไปยังปลายทางและแน่นอนว่าเป็นเที่ยวบินเดียวกับแปดคนนั้น ตั๋วของทุกคนถูกจองไว้ก่อนแล้วโดยใช้ชื่อปลอมทั้งหมด แต่พรหมใช้เงินตัวเองซื้อตั๋วใหม่ในชั้นบิสเนสพวกเขาจึงไม่ได้เข้าใกล้กันตลอดการเดินทางแต่เมื่อถึงเวลาลงจากเครื่องทุกคนก็พบกันอีกครั้งระหว่างที่เดินไปยังทางออก เสียงคนพวกนั้นคุยกันจากด้านหลังทำให้พรหมได้รู้ว่าชายที่พรหมพบคนแรกรับหน้าที่ประสานงานและขับรถไปรับเพชรชื่อเปาชายคนนี้ดูนิสัยดีกว่าคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ตอนที่สบตากันเขายังคงมองพรหมอย่างขอโทษพรหมแอบสังเกตสิ่งที่ทั้งทีมถือ แม้จะเป็นกระเป๋าอลูมิเนียมสีดำเหมือนกันพรหมมั่นใจว่าถ้าไม่ได้มีไว้เพื่อบรรจุอาวุธก็เป็นการเบือนความสนใจจากสายตาคนภายนอก ทุกคนมีกระเป๋าแบบเดียวกันต่างกันแค่จุดเดียว มีเพียงเปาเท่านั้นที่มีโซ่คล้องเชื่อมระหว่างกระเป๋ากับข้อมือ มันถูกซ่อนไว้ใต้แขนเสื้อถ้าไม่สังเกตดีๆก็คงไม่รู้ พรหมสอดมือทั้งสองข้างไว้ในเสื้อฮู้ดก้มหน้าก้มตาเดินไปยังทางออก ชายหัวโล้นที่ยืนกรานจะไล่เขาลงจากรถเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะกระซิบประชด เศษเงินสินะบินไปบินมากลับบ้านไปแดกนมแม่ไป เขาประมาทเพราะคิดไปเองว่าพรหมอาจจะใช้เส้นสายจากใครสักคนให้ได้งาน เขาเกลียดการถูกเอาเปรียบจึงดูหมิ่นความสามารถพรหมที่อายุน้อยกว่า พรหมขยับหนึ่งก้าวเพื่อเข้าไปใกล้ก่อนจะเงยหน้าสบตาดวงตาที่อยู่ใต้หมวกนั้นปราศจากอารมณ์ราวกับดวงตาของคนตายชายหัวโล้นตัวเย็นโดยไร้เหตุผล ชั่วขณะหนึ่งเขาสงสัยว่าตาฝาดไปหรือเปล่าเด็กวัยรุ่นอ่อนแอจะมีสายตาแบบนักฆ่าได้อย่างไร เมื่อหันไปมองอีกครั้งพรหมก็ปะปนกับผู้โดยสารคนอื่นก่อนจะหายไปจากสายตา สนามบินอยู่ห่างจากตัวเมืองหลายกิโลและเนื่องจากพวกเขาเดินทางในเวลากลางคืนความมืดทำให้รู้สึกถึงอันตราย เปาถือกระเป๋าเอกสารอลูมิเนียมสีดำมีโซ่เหล็กบางๆคล้องอยู่บนหูกระเป๋าและเชื่อมกับกำไลเหล็กที่ข้อมือเขา พรหมขึ้นแท็กซี่แต่หลังจากขับมาได้ไม่ไกล พรหมก็ขอให้คนขับจอดนิ่งข้างทาง พรหมออกจากสนามบินและเรียกแท็กซี่แต่ไม่ได้ไปไกลแต่รอในที่ซ่อนที่ทางออกสนามบิน รอจนรถเก๋งสีดำสองคันที่เปาและทีมนั่งอยู่แล่นผ่านพรหมจึงขอให้คนขับตามไปห่างๆน้องมาตามแฟนเหรอคนขับถามด้วยเสียงใจดีพรหมจึงตามน้ำโดยการพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร พวกเขาตามรถสองคันนั้นไปเงียบๆจนกระทั่ง หยุดพรหมพูด หยุดได้ยังไงน้องนี่มันทางหลวงรถแถวนี้แล่นเร็วทุกคันจอดมั่วซั่วรถชนตายพอดี ก็บอกให้หยุดไงพรหมเน้นเสียง คนขับแท็กซี่ถอนหายใจก่อนจะตัดสินใจทำตามจังหวะที่เขากำลังจะหันไปถามว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นพรหมก็โยนแบงค์ห้าร้อยให้แล้วลงจากรถไป เฮ้ย น้อง คำพูดถูกกลืนหายไปในลำคอเพราะเขามองไม่เห็นพรหมอีกต่อไป ความมืดเป็นเครื่องกำบังที่ดีที่สุด ยิ่งพรหมอยู่ใส่ชุดดำทั้งชุดก็ยิ่งกลืนไปกับสภาพแวดล้อม ฝีเท้าที่เบาและว่องไวพรหมวิ่งไปข้างหน้าเหมือนลม หลังจากวิ่งไปได้สักพักเขาก็ชะลอฝีเท้าลง ก่อนจะแฝงตัวเข้าหลังต้นไม้ใหญ่ริมทาง เป้าหมายของพรหมคือคนกำลังซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ ชายคนนั้นโง่เกินคาด สูบบุหรี่ระหว่างซุ่มโจมตี ไม่ต่างอะไรกับการเรียกหาความตาย ความตายมาถึงแล้ว พรหมพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายเหมือนสายฟ้า แขนรัดที่คอแน่นก่อนจะออกแรงบิด เพียงครั้งเดียวชายคนนั้นก็ฟุบลงกับพื้น กริด ปืน ตกมาอยู่ในมือเขา พรหมเคลื่อนไหวไปข้างหน้าก่อนจะหยุด รถ เอส ยู วี สีดำจอดแอบอยู่ข้างทางต้นไม้แถบนั้นช่วยปกปิดได้เป็นอย่างดี พรหมถือกริดไว้ในมือและรอชายคนหนึ่งลงจากรถพร้อมปืนในมือ กริดถูกขว้างฝ่าความมืดไปหาเขา โอ๊ย เขาร้องก่อนจะทรุดลงคุกเข่า มือข้างหนึ่งยกขึ้นพยายามเอื้อมไปยังกริดที่ปักแน่นอยู่บนคอแต่สิ้นใจเสียก่อน ร่างของเขาล้มฟาดกับพื้นไม่ต่างจากต้นไม้ที่ล้มลง คู่หูที่อยู่บนรถตอบสนองเร็วมาก เขารีบหยิบปืนไรเฟิลก่อนจะถลายตัวจากประตูรถเพื่อซ่อนตัวในความมืดเช่นเดียวกับศัตรู เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของพุ่มไม้กระสุนก็ถูกยิงส่งไปในทันที เขาอาจจะทำสำเร็จถ้าคู่ต่อสู้เป็นคนอื่น แต่โชคร้ายเขากำลังเผชิญหน้ากับอันดับหนึ่ง กระสุนลูกนั้นไร้ค่าพรหมไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่มาโผล่อยู่ข้างตัวเหมือนผี พรหมยกเท้าขึ้นเตะปากกระบอกปืน ก่อนจะแย่งมันมาแล้วใช้ด้ามตีไปที่ขมับคู่ต่อสู้ เขาแย่งกริดที่เหน็บอยู่บนเอวคู่ต่อสู้มา ก่อนจะกดลงไปบนคอแนบสนิทเส้นเลือดใหญ่ พูดมา ในความมืดเสียงไร้อารมณ์ของพรหมฟังดูชั่วร้ายและน่ากลัว อย่าฆ่าผม สองมือชูขึ้นระดับไหล่ชายคนนั้นพูดด้วยสำเนียงต่างชาติ พรหมดึงหมวกของอีกฝ่ายออก เขามีหน้าตาแบบชาวเอเชียทั่วไป มาจากต่างประเทศอย่างนั้นเหรอ นายมาจากไหน หลังจากถามพรหมก็ออกแรงกดมีดเพื่อขู่ให้คู่ต่อสู้ รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่ให้คำตอบ ฉันชื่อเจมส์ชายผู้น่าสงสารบอกชื่อตัวเองทั้งที่ไม่จำเป็น ความตระหนกทำให้เขาเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษ เราได้ข้อมูลมาว่าจะมีการขนเพชรดิบเลยวางแผนปล้น ถ้าสำเร็จจะแบ่งกันคนละครึ่งกับคนวางแผน แสดงว่าไม่รู้มาก่อนว่าจะมีการขนเพชร ใช่ มีการเสนอให้ร่วมมือกัน เขามีข้อมูลพวกฉันมีคน คนให้ข้อมูลเป็นใคร แล้วพวกนายมีกี่คน พวกเรามีอีกหก ฉันกับพวกอีกสองดูต้นทางอยู่ตรงนี้ส่วนที่เหลือทำหน้าที่ปล้น เก้าคน พรหมคำนวณเงียบๆในสมอง เขากำจัดไปแล้วสองถ้ารวมคนนี้ก็เท่ากับว่าเหลือให้จัดการอีกหกคน ปล่อยฉันไปเถอะ คนให้ข้อมูลเป็นใคร ฉันไม่รู้ น้ำเสียงของชายคนนั้นเกือบจะสิ้นหวัง พรหมกดคมกริชให้ลึกลงมากพอที่จะทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆ ยะ อย่า ตัวของเจมสันด้วยความกลัว ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใคร รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงชื่อโรส เมื่อได้ยินชื่อโรสดวงตาของพรหมเกิดประกายวาบขึ้นมา เขาออกแรงฟาดลงไปที่หลังคอเพียงครั้งเดียว เจมก็ตาเหลือกก่อนจะสลบไป เชือกมัดรองเท้าบูทถูกนำมามัดมือมัดเท้าเขาไว้ พรหมวิ่งอยู่ในป่าเลียบไปกับถนนไม่นานก็ตามทัน การปล้นเกิดขึ้นแล้ว รถเก๋งสีดำทั้งสองคันที่ทีมของเขาโดยสารมาจอดนิ่งอยู่บนไหล่ทาง สภาพรถบุบเบี้ยว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกบังคับให้จอดโดยการชนประตูรถทุกบานเปิดค้าง มีรถ เอส ยู วี สองคันขวางอยู่ทั้งด้านหน้าและหลัง คนขับรถทั้งสองคันไม่มีโอกาสจะหนีด้วยซ้ำ ร่างของพวกเขากองอยู่ที่ประตูรถทั้งสองคัน ร่างที่ชายหกคนที่เขาเจอก่อนหน้านี้ถูกลากไปกองอยู่ริมทาง พรหมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดแค่สลบหรือตายแล้ว ส่วนชายหัวโล้นตัวปัญหานอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น ศีรษะเต็มไปด้วยเลือด ส่วนเปา ชายที่ล่ามแขนตัวเองไว้กับกระเป๋านั่งอยู่บนถนนหลังพิงท้ายรถเก๋ง ดวงตาข้างหนึ่งบวมปิดมีเลือดซึมที่หน้าผาก ดูเหมือนว่าคนร้ายทั้งหกจะทุ่มความสนใจไปที่กระเป๋า พวกมันพยายามทำลายโซ่ที่เชื่อมระหว่างกระเป๋ากับข้อมือของเปา กระสุนหลายนัดถูกยิงลงไปแต่กลับไม่ทำให้โซ่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด วัสดุที่ใช้ทำกระเป๋าและโซ่นั้นถูกทำจากโลหะผสมชนิดพิเศษยากที่จะทำลาย ระหว่างที่เพื่อนสองคนกำลังช่วยกันจัดการกับโซ่ อีกสองคนก็ไปยืนคุมเชิงริมถนน โจรร่างสูงสองคนก็ยืนเถียงกันอยู่ข้างหลัง พวกเขาเถียงกันเป็นภาษาอังกฤษว่าเสียเวลามากกว่าที่คาด และการจัดการกับศพและคนบาดเจ็บ ซึ่งอาจหมายความว่าทีมที่นำเพชรมายังไม่ตายทั้งหมด พวกเขาอาจกังวลจนไม่ได้สังเกตเห็นว่าข้างหลังมีใครบางคนกำลังเคลื่อนเข้ามา กว่าสองคนแรกจะรู้ก็สายเกินไป การเคลื่อนไหวของพรหมรวดเร็วเรียบร้อยและเป็นระเบียบ ทั้งคู่ไม่มีโอกาสต่อสู้ด้วยซ้ำ เสร็จจากสองคนแรกเขาก็พุ่งไปจัดการอีกสี่คนที่เหลือ ใช้เวลาไม่กี่นาทีจนทั้งหกคนก็สลบอยู่บนพื้น พรหมกวาดสายตามองรอบๆ ตอนนี้เหลือเพียงเปาที่ยังมีสติอยู่ เขามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสีหน้าช็อก ปากอ้าค้างเป็นรูปตัวโอ พรหมสบตาเขาก่อนจะยกนิ้วชี้แตะริมฝีปากใต้หน้ากาก เปาพยักหน้ารับรู้ พรหมกดหมวกลงต่ำ ก่อนจะวิ่งเข้าไปในป่าข้างทางหายไปในความมืด จากระยะไกลเสียงไซเรนดังก้องมาตามถนน อุบัติเหตุครั้งใหญ่ริมทางหลวง โจรดักปล้นคนขนเพชร ดักปล้นเพชรอย่างอุกอาจ การโจรกรรมอย่างโจ่งแจ้งไม่ไกลจากสนามบิน และมูลค่าของเพชรที่อยู่ในกระเป๋า ก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในทีวีและอินเทอร์เน็ต นักข่าวและตำรวจพยายามรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิด และกล้องหน้ารถแต่ก็แทบจะไม่พบอะไร เปาที่ได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอาการบาดเจ็บของเขาไม่ร้ายแรงหนักสุดคือแผลที่หัวและดวงตาจากการถูกด้ามปืนกระแทก เปาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตคนร้ายและทีมของเขาตายทั้งหมดส่วนใหญ่ตายในที่เกิดเหตุบางคนที่ยังพอมีลมหายใจถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็ยื้อเอาไว้ไม่ได้ ในเมื่อเขาเป็นคนเดียวที่พอจะให้ข้อมูลได้เปาจึงถูกตำรวจถามซ้ำและซ้ำอีกเขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกือบทั้งหมด เกือบแต่ไม่หมดเปาจงใจไม่พูดถึงพรหมโดยสิ้นเชิงเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลว่าโจรตายได้อย่างไรโดยอ้างว่าสลบอยู่และฟื้นหลังจากได้ยินเสียงไซเรน หลักฐานที่ตำรวจพอจะหาได้ถูกสั่งให้เก็บเป็นความลับรถยนต์สีดำหลายคันจอดลงหน้าสถานีตำรวจ คดีโจรกรรมที่ควรจะอยู่ในการดูแลของตำรวจท้องที่ถูกส่งให้ทีมอาชญากรรมร้ายแรง ชายและหญิงในชุดสูทสีดำนับสิบคนทยอยวิ่งเข้าไปยังที่ทำการแผนกอาชญากรรายใหญ่ มากกว่าการดักปล้นธรรมดานี่คือการก่ออาชญากรรมข้ามชาติทีมโจรกรรมบินมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แฟ้มหลักฐานถูกโยนลงบนโต๊ะเสียงชายคนหนึ่งพูดว่าเพชรพวกนี้มาจาก เจ ซี Group เรื่องนี้ถูกซ่อนไว้จากนักข่าวและตำรวจท้องที่แม้จะดำเนินการในนามแบรนด์เครื่องเพชรระดับประเทศแต่แท้จริงแล้ว ที่มาของเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนเหล่านี้มีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับ เจ ซี Group กลุ่มทุนขนาดใหญ่การไปยุ่งกับพวกเขาไม่ใช่เรื่องฉลาด การเคลื่อนย้ายและการดักปล้นเพชรครั้งนี้จะนำไปสู่อันตรายและความลับอีกมากมาย จบตอนที่ ยี่สิบแปด